เครื่องยอดฮิตของ Mercedes-Benz M271 Evo เทียบกับ M274 รุ่นที่ต่อยอดขึ้นมานั้น มันดูแลแตกต่างกันอย่างไรเล่นเครื่องไหนดี เครื่องไหนคุ้ม วันนี้เรามานั่งคุยกันครับ เครื่อง M271 Evo นั้นวางอยู่ใน Mercedes-Benz หลายๆรุ่น โดยเฉพาะรุ่นที่อยู่ในปีช่วงประมาณ 2010 บวกลบ ว่าจะเป็น C-Class W204 ตัว E-Class W212 SLK ซึ่งพวกนี้จะมีรุ่นย่อยๆ มันจะเป็น C200 C250 อะไรก็ตามเนี่ย แต่ CC เขาเท่ากันแรงม้าแตกต่างกัน ดังนั้นรุ่นย่อยๆ เราจะไม่ลงลึกเพราะว่าการซ่อมบำรุงจุดอ่อน และราคาอะไหล่นั้นแทบไม่แตกต่างกัน ในขณะที่ M274 นั้นเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดขึ้นมา ก็เรียกว่า M271 Evo เป็นรุ่นพี่ M274 เป็นรุ่นน้องที่เขาแก้ไขจุดบกพร่องต่างๆ ออกมาแล้ว วางอยู่ใน C-Class เหมือนเดิมครับ 204 แต่เป็นตัว Facelift C Coupe ตัวหลังๆแล้ว E-Class W212 ตัวไฟรวม E Coupe W207 ไฟรวม SLK ตัว Gen 2 และก็ SLC และอีกหลายๆรุ่นเรียกว่าเป็น 2 เครื่องหลักๆ ในระดับพิกัด 1,600 ถึง 2,000 ที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย จุดอ่อนหลักๆนะครับ เอาอันแรกก่อนเลยคือ M271 Evo จะมีจุดอ่อนหลักๆอยู่ 3 จุดหลักก็คือรถที่ปีเยอะแล้ววิ่งน้อยจะมีปัญหาเฟือง advance หรือเขาเรียกว่าเฟือง cam ซึ่งจอดนานๆ น้ำมันมันไม่ได้เลี้ยง เฟืองมันจะแห้ง น้ำมันเครื่องมันตกลงไปกองอยู่ที่ด้านล่างครับตัดปุ๊บเนี่ยมันจะเบียด พอเบียดซ้ำๆๆๆๆทำไปเรื่อยๆเนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งอาจจะเป็นปีที่ 8 ปีที่ 9 ปีที่ 10 สังเกตไหมคือ 8 9 10 เลยนะ คือรถเขาไม่ได้เปราะเพียงแต่เรากำลังคุยถึงรถมือ 2 ที่อายุ 10 ปีนะฮะตัวนี้เฟือง advance จะมีอาการคือสึกหรือเฟืองเคลื่อน เฟืองเคลื่อนก็คือมันจะมีเฟืองแล้วมันจะมี mark อยู่ ตัวเนี้ยมันจะเคลื่อน พอมันเคลื่อนเนี่ยส่งผลให้ตอนเช้านะครับ เฉพาะตอนเช้านะสตาร์ทยาว แชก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 ชึ่ง อาการนี้คือเฟือง advance เริ่มเสื่อม ทำอย่างไรครับก็เปิดฝาครอบวาล์วด้านบน ถอดเปลี่ยนเฟือง advance ใหม่ และเมื่อคุณถอดเปลี่ยนเฟือง advance แล้วเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนรางดันโซ่โช้คอัพโซ่แล้วก็สะพานโซ่ บางคนนั้นเปลี่ยนโซ่ไปด้วยเพราะไหนๆก็เปิด service แล้ว ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังไม่รวมค่าแรงยังไม่รวมชิ้นอื่นๆที่คุณเสียและยังไม่รวมของเหลวเนี่ยตกอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาท ซึ่งถามว่าแพงไหมไม่ได้แพงนะถ้า10 ปีทำครั้งนึงเนี่ยปีละ 3,000 กว่าบาท อันนี้รับได้จุดอื่นๆนั้นก็ดูแลได้ง่ายมากๆ ก็ราคาไม่แพงอย่างเช่นสกรูแป๊บเทอร์โบอันนี้ประมาณพันบวกลบ แต่อีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างหนักก็คือตัวกล่อง ECU ซึ่งอายุรถประมาณ 10-12 ปีนั้น บางคันกล่อง ECU เสีย บางคันกล่อง ECU ไม่เสีย อันนี้เป็นบางคัน แต่ส่วนมากกล่องจะเสีย ซึ่งจะมีค่าซ่อมถ้าเกิดอาการเริ่มต้นเนี่ยก็ไม่ข้ามหมื่นไล่ไปถึงหมื่นกว่า 20,000 กว่า พอ 20,000 กว่าปุ๊บเนี่ยจะแนะนำให้เปลี่ยนกล่องใหม่ไปเลย กล่องใหม่เนี่ยมือ2ก็ประมาณ 2-3 หมื่น หรือจะเอากล่องใหม่มาโคลนก็ 30,000 กว่า อันนี้สุดแท้แต่อาการสุดแท้แต่อู่ที่เขาจะคิดแต่เราให้ราคาเป็นไอเดียเฉยๆ ดังนั้นเนี่ยทำให้ทั้งหมดทั้งมวลนั้นจุดอ่อนที่คุณจะต้องโดนเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 7-8 หมื่นบาท ไม่ได้เยอะ ส่วนที่เหลือนั้นเสื่อมเสียตามสภาพการใช้งาน ถ้าเกิดคุณซื้อรถมาแล้วเขาบอกอู้เนี่ยพี่ดูที่ประวัติสวยงามมากไม่ได้ทำอะไรเลยเดิมทั้งคันเนี่ย บอกเลยว่าอันตรายเว่อร์ๆนะครับเจ้าของเก่าเขาไม่ได้ทำ และนี่แหละครับคือทั้งหมดของ M271 evo ที่ต้องบอกว่าผมทำมาหลายคันแล้วเนี่ยผมบอกว่าผมชอบนะ ปัญหาเขามีอยู่แค่ 3 จุดหลักๆนั่นเองคือสกรูแป๊บเทอร์โบ 1,000 บวกลบเฟือง Advance ที่ไม่ได้เป็นทุกคันนะครับผมปั้นมาเนี่ยปั้นมาแล้วทั้งหมด 6 คัน ผมเปลี่ยนเฟืองไปแค่คันเดียวนะครับ อีก 5 คันไม่ต้องเปลี่ยน ใครที่ซื้อมือสองมาไม่สบายใจ กัดฟันครับ บอกช่างว่าเปิดฝาวาล์วดู เราจะเสียค่าประเก็นฝาวาล์วมาชุดหนึ่งเพื่อจะดู mark ว่า mark มันเคลื่อนไม่เคลื่อนถ้า mark ไม่เคลื่อนจบ สบายใจแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยคุณหมั่นสตาร์ทรถทุกๆ 3-4 วันต้องบอกว่าพวกนี้เป็นอาการสะสมแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณพบว่ามันเสียคุณเปลี่ยนไปฟาดไป 30,000 เนี่ยอีก 10 ปีว่ากันใหม่ แล้วพอมาเป็นเครื่อง M274 ตัวนี้เนี่ยพัฒนาแก้ไขจุดอ่อนต่างๆของ M271 มาเกือบหมดแล้ว พร้อมทั้งปัญหาหลักๆ 3 ตัวใหญ่โดนแก้ไขคือเฟือง Advance ตัวเฟือง Advance ของ M274 นั้นถามว่าอู่เคยเปลี่ยนไหมเคยเปลี่ยน แต่เปลี่ยนในรถไม่เยอะ ดังนั้นเฟือง Advance M274 นะผมมองว่าเป็นการเสื่อมเสียตามอายุการใช้งาน สิ่งที่ 2 คือกล่อง ECU วันนี้นั้นอายุรถอายุกล่องอาจจะไม่ถึง 10 ปีดี แต่จนถึงวันนี้นั้นยังไม่พบอาการกล่องเสียกล่องช็อตให้เจอ จุดที่ 3 คือสกรูแป๊บเทอร์โบนั้นเขาเปลี่ยน part number ใหม่แก้ไขปัญหาน้ำมันซึมแล้วนะฮะ ก็จบไปเครื่อง M274 เปิดฝาโปรงมาปุ๊บทางฝั่งขวามือของเรา หรือฝั่งคนนั่งนั้นจะเป็นอินเตอร์คูลเลอร์น้ำก่อนด้วยปั๊มน้ำไฟฟ้าวาล์วน้ำไฟฟ้า ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่แพงกว่า M271 ปั๊มน้ำวาล์วน้ำของ M274 ที่เป็นไฟฟ้านั้นโดน 2 ตัวนี้นั้นเหยียบ 30,000 ในขณะที่ M271 นั้น 2 ตัวนี้รวมกันอยู่ประมาณ 6-7,000 บาท แต่บอกก่อนว่าบางรุ่นที่เป็น M274 ยังคงได้อินเตอร์คูลเลอร์อากาศสู่อากาศอยู่อย่างเช่นเจ้า E200 W212 นะครับ และนอกจากปั๊มน้ำวาล์วน้ำที่ราคาแพงกว่าแล้วนั้นณวันที่เราทำคลิปวันนี้นั้นอะไหล่ต่างๆของ M271 evo มีให้เลือกหลากหลายกว่าหลายๆแบรนด์ที่เป็น OEM หรือว่าแท้มือ 2 ก็เรียกว่ายังมีเยอะกว่า M274 แต่อนาคตอาจจะมีเยอะขึ้นก็ได้ไม่รู้แต่วันนี้นั้น M271 evo อะไหล่หาง่ายกว่าและราคาถูกกว่า ซึ่งนอกจาก 3 จุดนี้แล้วอย่างอื่นนะดูแลคล้ายๆกันเริ่มแต่ท่อน้ำเลี้ยงเทอร์โบท่อน้ำข้างเครื่องนี่ก็พันกว่าบาท ท่อเบนซินไหลกลับใต้ท่อไอดีอันนี้ก็หลักพันบาท ที่เหลือก็เป็นรั่วซึมตามสภาพ และก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือตัวออยเครื่องนะครับที่มันมาพร้อมเสื้อแล้วก็ฐานตัวนี้นั้นมันจะมีโอกาสที่แตกได้ก็ประมาณ 10 ปี 1 ครั้ง ถ้าเกิดคุณซื้อมือ 2 มาก็เอาไปให้อู่ Mercedes-Benz ที่ท่านไว้ใจ หรือว่าเหมือนผมใช้บริการที่ TMS Benz Service ก็เขาจะตรวจเช็คให้ทั้งหมด ถ้าอายุได้ แนะนำว่าถ้าเกิดไหวให้เปลี่ยนไปหมื่นกว่าบาท มันจะได้จบ แต่ถ้าเกิดเอ้ยยังไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนก็ได้ เช่นเดียวกัน แต่ว่าทุกๆ 2 สัปดาห์หมั่นเปิดตรวจกระป๋องพักน้ำเปิดฝากระป๋องพักน้ำขึ้นมาดูว่าตัวน้ำยาหม้อน้ำนั้นใสสีเป็นปกติไหมมีคราบมันๆเริ่มลอยอยู่หน้าผิวน้ำหรือเปล่า ถ้าไม่มีโอเค ถ้าเริ่มมีก็เข้าอู่ครับเปลี่ยนออยเครื่องเปลี่ยนออยเกียร์แล้วมันก็จบ ดังนั้นทำให้โดยรวมนั้นต้องบอกว่า M274 พัฒนาต่อยอดมาทนกว่าถึกกว่าดูแลง่ายกว่า ใช้คำว่าง่ายกว่าที่ใช้คำว่าง่ายกว่า เพราะว่า M271 evo เนี่ยก็ไม่ได้ดูแลยากก็ถึกทนเหมือนกันเพียงแต่อาการประจำรุ่นเขาจะมากกว่ากัน 2-3 ชิ้น ดังนั้นเนี่ยทั้งสองตัวนี้บอกเลยว่าเล่นตัวไหนก็ได้ ถ้าอยากได้เครื่องที่มันใหม่น้อย ไม่ชอบยุ่งกับกล่อง ECU M274 ครับจนถึงวันนี้เรายังไม่มีปัญหาเรื่องกล่อง ECU ถ้าเกิดคุณเป็นเหมือนผม คุณซ่อมได้หมด คุณเอาเข้าอู่ คุณรู้จักอู่ และคุณไว้ใจอู่ แล้วคุณมีอู่ที่ไว้ใจในการทำกล่องนะครับ ซึ่งจะบอกไปหลาย ๆ ครั้งแล้วว่าที่อู่ TMS ก็ซ่อมได้ บอย ECU Indie ก็ซ่อมได้ช่างอัน YYMB Keymaker คือซ่อมได้หมด ซ่อมได้หลายคนมาก ๆ กับกล่อง M271 evo ที่เกือบทุกอู่ที่ทำ Mercedes-Benz เก่ง ๆ เนี่ยเขาชินมากกับกล่องตัวนี้พังดังนั้น แบบแค่เนี้ยกล่องพังโอเคอ่ะเปลี่ยนสับจบไม่ใช่เรื่องใหญ่เหมือนในสมัยก่อน ถ้าเกิดเป็น 6-7 ปีก่อนเนี่ยกล่องเสียแล้วคงจะเครียด แต่วันนี้สำหรับผมผมมองว่าหุย ง่าย ดังนั้นทั้งสองตัวนี้นะครับ จุดแตกต่างมีเท่านี้เพื่อนๆก็เลือกเอาก็แล้วกัน ถ้าถามมุมผมเนี่ยเบ็ดเสร็จออกมาสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเครื่อง อายุเท่ากัน ใหม่เท่ากันการซ่อมบำรุงนั้นแน่นอน M271 evo จะแพงกว่า M274 แต่แพงกว่ากันเนี่ยหลักหมื่นบาทหมื่นสองหมื่นเองแค่นั้นเองนะฮะ ไม่ได้แบบโอ้ย M274 save ไปอีกเกือบแสน ไม่ได้ขนาดนั้น จริงๆก็ประมาณนี้ครับกับทั้ง 2 ตัวนี้ถามถึงสมรรถนะ ผมมองว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนักถ้าพูดในมุมกว้างๆ แต่ถ้าเกิดเราเจาะเป็นรายรุ่น เช่นตัว C Coupe ตัว C Coupe ตัวที่เป็น M271 นั้นจะเป็นเครื่อง 1,800 เทอร์โบ แต่ C Coupe ที่เป็น M274 นั้นจะเป็นเครื่อง 1,600 ผมมองว่าเครื่อง 1,800 เทอร์โบขับสนุกกว่า แต่พอเป็น XLK อย่างเงี้ย R172 ตัว Gen 1 M271 Evo นั้นเป็นเครื่อง 1,800 แต่พอเป็น Gen 2 ที่เขาเปลี่ยนเป็นเครื่อง M274 นั้นเป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบ ถ้าเคสนั้น M274 แรงกว่า ส่วนการกินน้ำมันนั้นผมไม่ได้มองว่าแตกต่างจนเป็นสาระสำคัญในมุมของผมนะฮะ เพราะว่าทั้ง 2 เครื่องนั้นผมมองว่าไม่ได้กินน้ำมัน แต่กี่กิโลลิตรไม่ต้องถามว่าผมปกติไม่ได้จับ เพื่อนๆไป Google หา spec sheet ได้ครับไม่ยากเลย ดังนั้นในมุมของการเล่นรถมือ 2 ของช่องเรานั้น ถ้าเกิดคุณเจอรถรุ่นเดียวกันหน้าตาเหมือนกันที่เป็น 2 เครื่องตัวนี้ ก็ลองพิจารณาเอาถึงความแตกต่างและอัตราการซ่อมบำรุงที่ แตกต่างกันไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนละ gen เช่น facelift กับก่อน facelift อันนี้ก็ต้องเลือกเอาตามงบประมาณครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นสรุปสั้นๆ ง่ายๆว่าทั้ง 2 ตัวนี้ผมมองว่าดีทั้งคู่ ดูแลง่ายทั้งคู่ณวันนี้นั้น M271 evo นั้น 10 กว่าปี M274 นั้นประมาณ 10 ปีบวกลบ ซ่อมบำรุงถึงอย่างที่เราทำให้ดูบ่อยๆ แล้วนั้น ไปได้อีก 5 ปี 10 ปี ไม่มีปัญหา ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะพอให้ไอเดียกับเพื่อนๆได้บ้าง กับเครื่อง 2 ตัวนี้ที่วางอยู่ใน Mercedes-Benz หลายๆ รุ่นที่เรากำลังนั่งหาเรากำลังนั่งซื้อมาใช้งานในราคาที่ย่อมเยาตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องไปเพื่อนๆคอมเมนต์แนะนำกันได้ หรือตรงไหนที่ผมอธิบายไม่ค่อยละเอียดหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมนั้นก็คอมเมนต์สอบถามหรือ inbox Facebook Fanpage และแอดไลน์@artart เพื่อสอบถามพูดคุยกันได้ แต่ขออย่างหนึ่งครับ อย่าส่งลิงก์รถมาถามว่าคันนี้ถูกไปไหมราคาเท่าไหร่ไหมนี่โอเคไหมซ่อมไม่รู้แล้วครับ แล้วขออนุญาตไม่วิจารณ์ราคารถใดๆทั้งสิ้น รวมถึงบางท่านชอบส่งบิลอู่มาพี่ครับราบิลประมาณนี้ครับตีราคามาพี่ว่าแพงไหมครับราคาตัวน้ำมันเครื่องมันจะคิดเท่าไหร่ อันนี้ก็ขออนุญาตไม่ยุ่งนะครับ ผมมีหน้าที่ให้ความรู้แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผม ให้เพื่อนเอาไปประกอบการพิจารณาของท่านเท่านั้นเอง ส่วนคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาเล่า เราจะเอาอะไรมาหลอกขายเพื่อนๆหรือเราจะเอาอะไรมาป้ายยานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี บาย